สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บเกาลัดครับ เกาลัดเกาหลีครับ ครับมาเก็บที่ต้นมันครับตัวต้นเกาลัดอยู่ตรงนี้ครับดูครับ เยอะแยะครับ มันกำลังหล่นแล้วครับ ไปครับ ไปดูด้วยกันครับ นะครับ มาดูด้วยกันครับ เกาลัดครับอู้นี่ครับลูกใหญ่ๆครับ มาครับเก็บครับ พาไปเก็บเกาลัด ในเกาหลีใต้ครับ มาครับเก็บด้วยกันครับ ลงไปดูข้างในครับ มีครับ มีแต่ลูกเล็กครับ วันนี้ โอ้ย ลูกเล็กก็มีครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ นี่ครับ มันแตกออกมาอย่างนี้ครับ ดูข้างหน้าครับ นี่ลูกลูกลูกที่มันมันจะแตกๆครับ นี่ข้างในนี่ครับ โอ้ยหนามเยอะ นี่ครับ โอ้ยนี่ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ ป๊อด อย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับ ใหญ่มาก แต่ครับ มันแตกเยอะเลยครับ สงสัยเกาหลีมาเก็บแล้วครับ ตอนเช้าครับ ฝั่งนู้นบ้างครับ มีไหมครับ ข้างล่างมีไหมครับ ลงไปดูข้างล่างครับ ลูกนี้ดีไหมครับ โอ้ย ไม่ดีครับ โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ครับเป็นน้ำครับไปครับ ไปข้างในต่อครับ โอ้บรรยากาศรอบๆอุ้ย โอ้มีเห็ดนะครับบ้านเรานี่ได้เห็ดแล้วครับนี่เห็ด เห็ดไข่ดินเห็ดนะ นี่ครับ เห็ดก็มีครับ เราไม่เอาครับเรามาเอาเกาลัดครับวันนี้ครับ เกาลัดครับ อยู่ข้างบนครับ อ้าวแล้ว นี่ครับโอ้ย ได้เยอะแล้วครับได้เยอะแล้ว โอ้เห็ดก็มีเยอะแยะ โอ้ในนี้ครับมันมันเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ยหนาม ค่อยๆครับค่อยๆแงะออกมาครับ เป็นแมง โอ้ยนี่อีกลูกนะครับ โอ้ยนี่ลูกใหญ่ โอ้ย ใหญ่ใหญ่ครับ เท่าเหรียญสิบบาทเลยครับ ครับ บรรยากาศครับโอ้รอบๆมีแต่เม็ดเกาลัดเต็มเลย เจ้าอ้าว เดี๋ยวไปทางพุทธ ไปดูข้างในต่อครับ ครับอันนี้ใต้ต้นมันแล้วครับ เจอแล้วครับเจออีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับอุ้ยลูกนี้สวยมากบานออกมาโอ้นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้ยนี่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 อีกลูกหนึ่งครับ ครับเก็บสนุกมากครับ โอ้เยอะแยะครับ ต้นเยอะแยะครับนี่อีกลูกนึงครับ โอ้ย หาไม้มาจิ้มครับนี่โอ้ยหาไม้มาจิ้มครับ ดูนี่ครับลูกนี้ครับ อยู่ข้างในครับหนามครับ หมาครับนี่ครับดูครับดูอันนี้ครับ ลูกนี้เต็มเลยครับ เอาเอาแก้ว ครับดูครับโอ้ย หาไม้มาจิ้มไม่ได้มือแล้วครับ ทนหนามเอาครับ เยอะแยะครับ นี่ก็อีกลูกครับ เอา ก้าวทุบนี่ก้าวลูกนี้ลูกนี้ต้องต้องไม้ทุบครับ ลูกใหญ่เลยครับ ไม้ทุบ ไม้กระทุบเอาครับ ดูครับกินหล่นๆครับ โอ้ เยอะแยะครับ ครับเหยียบเลยครับ เหยียบเอาครับ หนามมันเยอะครับ ดูครับได้แล้วครับ อืม ลูกใหญ่ๆครับต้มครับไปต้มไปคั่ว ต้มก็ได้คั่วก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับ ครับโอ้ยหาไม้มาจิ้มก่อน ครับลูกนี้ อยู่ในน้ำ น้ำเกาลัดโอ้ย อันนี้ไม่ได้เอาถุงมือมาครับ ไม่ได้พกถุงมือมาด้วย เป็นน้ำน้ำน้ำ น้ำครับโอ้โหตัวนี้ลึกๆเยอะเยอะครับโอ้ยเยอะแยะนี่ก็มีอีกครับ เหยียบครับเหยียบ โอ้แถวนี้ก็เยอะแยะแล้วครับ โอ้ยอีกลูก เก็บจนไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ มีแต่ลูกเขียวๆครับ เก็บครับเก็บก่อนเก็บก่อนอ้าว โอ้ได้ครึ่งถุงแล้วครับ ครับไปต่อครับ
ขึ้นบน
มาข้างล่าง ลงข้างล่างครับ ลงข้างล่าง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ครับนี่ลูกครับ นะครับนี่ก็เยอะครับนี่นี่อีกเม็ดนึง ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นี่เยอะครับ นี่ครับโอ้ย เก็บ ครับเก็บ ไปต้นใหม่ครับ นี่ มัน มันแก่แล้วมันแตกกระเด็นออกมาครับรู้ลูกใหญ่ๆ พัดโธ ใหญ่ครับใหญ่ๆ แต่มันกระเด็นออกมาครับ ครับ ไปครับ เก็บด้วยกันครับไหนดู นะครับโอ้ เยอะแยะครับนี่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  นะครับดูครับ ไปครับ หลอดพงหญ้าไปครับ ครับโอ้มาเจอแล้วครับรอดมาเจอเลย โอ้ยลูกใหญ่ ข้างในนี่ลูกใหญ่ครับ นี่ครับต้นมัน ตัวนี้ลูกใหญ่ รอดมาแล้วต้นใหญ่ครับลูกใหญ่ครับ ดูครับแถวนี้เป็น ป่าเกาลัดทั้งนั้นเลยครับ ดูครับ ไปดูข้างบนก่อนครับ ครับไม่ได้หลุมมีข้างๆหลุมสมครับต้นเกาลัดทั้งนั้นเลย นั่นหล่นก็มีครับปุกปักปุกปักครับ ไปครับไปเก็บด้วยกัน เก็บด้วยกันครับ โอ้ยมีรอยเกาหลีมาเก็บแล้วครับตอนเช้าครับ เหลือแต่ลูกเล็กครับ ต้องมาเช้าๆครับ ไม่งั้นไม่ได้ลูกใหญ่ครับ เพราะว่าเกาหลีเขาเก็บแล้วครับ นี่ ก็มีอยู่ครับหลงเหลืออยู่ครับนี่ลูกใหญ่ครับ ไปครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับเกาลัดครับ